กล้าผัก
สวัสดีค่ะ วันนี้เราพามาชมกล้าผักของสวนเรานะคะ วันนี้คนสวนก็กำลังรดน้ำกล้าผักของเราอยู่นะคะว่า ตอนนี้กำลังสวยแล้วก็ใกล้ลงแปลงได้แล้วค่ะ ไปดูว่าตอนนี้มีผักอะไรบ้าง อันนี้ก็เป็น
ผักกาดขาว
ผักกาดขาวนะคะ
กาดขาวโตไว
ผักกาดขาววันนี้ปลูกได้หรือยัง
อันนี้สองสัปดาห์ปลูกได้แล้วปลูกวันนี้เลย
สองสัปดาห์แล้วนะคะ สองสัปดาห์สวยมากเลยนะคะ นี่ อืม สวยสวย วันนี้จะลงแปลงแล้วนะคะ อันนี้อะไรเอ่ย
กะหล่ำดอก
กะหล่ำดอก
กะหล่ำดอกจะประมาณสามสัปดาห์ถึงจะปลูกได้
สามสัปดาห์ไล่กันเลยใช่ไหม
ใช่
นี่นะคะกะหล่ำดอกของเรา เพาะพร้อมกัน
ไม่ไม่ไม่
ผักกาดขาวเพาะก่อนเหรอ
ได้
ห่างกันกี่สัปดาห์
สัปดาห์นึง
สัปดาห์หนึ่ง อ๋อ อันนั้นสองสัปดาห์ปลูกได้ แต่อันนี้สามสัปดาห์
อืม
ถึงจะลงแปลงได้นะคะ
อ่านี่นี่นี่หนึ่งหนึ่งสัปดาห์แล้วเนี่ย
ส่วนตัวนี้ก็ อันนี้สัปดาห์หนึ่งสัปดาห์ อันนี้เป็น
กะหล่ำดอก
กะหล่ำดอกนะคะ กะหล่ำดอกหนึ่งสัปดาห์ เราก็จะปลูกเป็นขั้นบันไดเนาะ
อาทิตย์หนึ่งวันครั้งหนึ่ง
อะไรนะ
อาทิตย์หนึ่งวันครั้งหนึ่ง
อืม
วันกล้าครั้ง
ห่างกันหนึ่งอาทิตย์นะคะ
มันจะมีเวลาพักด้วยเพราะว่าถ้าทำเยอะๆปุ๊บมันจะไม่มีเวลาพัก
ทุกวันนี้ก็ไม่มีเวลาพักอยู่แล้ว
อืมพักดี
อืม
ดีอันนี้เสร็จแล้วมีกล้าผัก
ตอนนี้มีอยู่สามชนิด
สองชนิด
อ๋อ สองชนิดแต่สามแปลงนะคะ วันนี้เราก็จะทำการปลูก
ก็กล้า
ผักกาดขาว
กล้าหนึ่งแปลงอ่ะถ้าเป็นแปลงยาวเนี่ยถ้าเป็นแปลงยาวตัวนี้มันสามสิบเมตรเนาะ
อืม
กล้าผักกาดขาวหนึ่งเนี่ยมันปลูกได้แค่สองแปลง
อืม
แต่ว่าถ้าเป็นกล้ากระหล่ำดอกมันจะได้สี่แปลงห้าแปลงเพราะว่าอะไรเพราะว่ากล้าผักกาดผักกาดขาวอ่ะเราจะปลูกแปลงหนึ่งเนี่ยอ่าที่หกแถวแต่ถ้าเป็นกระหล่ำดอกจะปลูกที่ห้าแถวมันเลยได้จำนวนแปลงเยอะกว่า
อ๋อ
เพราะว่ามันต้องใช้ความระยะห่างที่ต่างกันในการปลูก
เพราะอะไรระยะห่าง
เพราะว่าตัวเนี้ยกระหล่ำดอกมันจะมีพุ่มที่มันใหญ่กว่าผักกาดขาว
อืม บางคนมองเห็นมองไกลๆเหมือนผักคะน้าเนาะ
ใช่ใช่
แต่จริงๆเรากินอะไรนะ
กินดอกมัน
เรากินดอกเขาเหมือนบาง เหมือนที่เราอยู่ติดถนนน่ะ บางทีเขาขับรถผ่านไปผ่านมาเขาก็จะวิ่งบอกว่าขอซื้อคะน้าหน่อยครับ อะไรเงี้ย อ๋อไม่ใช่ ไม่ใช่คะน้าเป็นกะหล่ำดอกเนาะ เขาไม่รู้
เดี๋ยววันนี้ก็จะหว่านกวางตุ้ง
ตรงนี้กวางตุ้ง แล้วก็
วันนี้จะหว่านกวางตุ้งถ้าถ้าแปลงเหลือก็จะ วานผักกาดหอม
อืม
แต่คิดว่าเดี๋ยวดูก่อนแต่ทำตรงนี้
ตะวันเรียกร้องนะ
วางตุ้งก่อน
ผักกาดหอม
เพราะว่าบางทีการทำงานอะไรที่มันคนเดียวมันมันต้องวางแผนไว้ไว้ยาวๆถ้า ทำอะไรที่มันเยอะเกินไปมันไม่ไหวเพราะว่าหน้างานเราไม่ได้มีแค่นี้ นะครับ
สวนเราทำหลายอย่างนะคะ ไหนจะถั่วงอกผักบุ้งผักกาดขาวกะหล่ำดอกพวกคะน้ากวางตุ้ง นี่นะคะ
ที่สำคัญคือเลี้ยงควาย
ควายนี่หนักเลยนะคะ อย่างหลังนี่หนักสุดเพราะควายดื้อ นี่นะคะ เราก็พามาชม กล้าผักของสวนเรานะคะ โอเคค่ะ วันนี้ก่อนจากกันก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับสวนข้างบ้านด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ สวยมากเลยกะ ไอ้ผักกาดขาวของเรา